ชาวราศีสิงห์บางทีบางครั้ง ก็ต้องออกไปเที่ยวบ้างล่ะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสย้าย ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี รายละเอียดเป็นยังไงติดตามนะครับ สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีสิงห์ ลีโอทุกท่านนะครับในปักแรกของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสบดีเพิ่งจะย้ายใหม่ๆเลยนะครับ จากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภซึ่งตำแหน่งราศีพฤษภนั้นก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญกับชาวราศีสิงห์อย่างมากก็คืออยู่ในตำแหน่งการงานอยู่ในตำแหน่งหน้าที่อยู่ในตำแหน่งของคุณค่าในชีวิตนะครับคำว่าคุณค่าในชีวิตที่อาจารย์มงกุฎบอกนี้คือ ใครในโลกนี้ไม่มีงานทำ นะครับ เขาคนนั้นจะไม่มีค่าอะไรเลยนะเพราะว่าแม้แต่เลี้ยงดูตัวเองก็ยังทำไม่ได้เลย หากปราศจากอาชีพการงานนะครับ คนที่มีงานทำก็คือคนที่มีค่า คนที่มีคุณนะแต่ถ้าเกิดใครไม่มีงานทำก็จะมีปัญหาทันทีนะครับบัดนี้ดาวพฤหัสบดี ย้ายจากตำแหน่งโชควาสนาย้ายจากตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้าสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานของชาวราศีสิงห์ผมไม่ได้พูดว่าชาวราศีสิงห์จะต้องกลับไปทำงานทุกคนไม่ใช่นะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่า องค์ครูพฤหัสบดีครุเทพ จะมอบการเรียนรู้ให้กับชาวราศีสิงห์ และการเรียนรู้นั้น เป็นการเรียนรู้ที่จำเป็นเป็นความรู้ที่จำเป็น ต่อการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดมีอย่างไรบ้างเช่นเราเป็นลูกเราเป็นภรรยาเราเป็นสามีเราเป็นนักเรียน เราเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก เราเป็นหลาน นี่คือหน้าที่หน้าที่ที่มิติสังคมเขากำหนดขึ้นมาจากการมาเกิดของเราชาตินี้นะถ้าคุณไม่มาเกิดทุกอย่างจะไม่มีเลยหน้ากับที่เนี่ยนะครับแต่พอคุณมาเกิดชาตินี้ยังตัดวัฏสงสารไม่ได้ พอคุณโผล่มาเกิดก็จะเกิดหน้าที่มากมาย ตอนนี้ดาวความรู้เนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ก็แปลว่า คุณสามารถทำหน้าที่ของคุณ ของท่านผู้ชมเนี่ยได้อย่างดี ได้อย่างถูกต้อง ได้อย่างดีงามตามวิธีทำที่ถูกต้อง นะครับ ท่านผู้ชมครับชวนชาวราศีสิงห์คุยนิดหนึ่ง ท่านผู้ชมเคยรู้สึกไหมว่า ความพอดีในชีวิตเนี่ย ช่างหายากเสียเหลือเกิน เคยรู้สึกไหมครับว่า บางครั้งเราหามันไม่เจอ ไม่รู้ว่าเราทำอะไรมากขนาดไหนถึงจะพอดี แล้วก็ไม่รู้ว่าน้อยขนาดไหนถึงจะไม่น้อยเกินไปมันห่างจากความพอดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ามีคนติเราตลอด มากไปบ้างน้อยไปบ้าง รู้แต่ว่าเราทำเสร็จอย่างเต็มที่แล้ว เราก็ยังไม่พอใจตัวเราเอง คนอื่นไม่ต้องคุยเลยยิ่งไม่พอใจเรามากเข้าไปอีกพลังงานแบบนั้นโมเมนต์แบบนั้นเกิดจากความวิปริตของดาวพฤหัสบดีครุเทพตามหลักโหราศาสตร์อินเดีย ไปโดนกับราศีไหนไปโดนกับตำแหน่งไหน ทำให้ตายก็ยังไม่ถูกไม่ใช่ไม่พอดี ทางสายกลางไม่ต้องคุยหาไม่เจอแต่บัดนี้เหตุการณ์ประเภทนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะ ถ้าใครยังเกิดอยู่แล้วพักสักครู่ผมจะเล่าวิธีแก้ให้ครับ
ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ
ครับกลับมาแล้วนะครับชาวราศีสิงห์ถ้าใครยังมีปัญหาแบบที่ผมพูดอยู่ถ้าคุณเป็นชาวราศีสิงห์แล้วมีปัญหาแบบนี้อยู่ คุณจะต้องถวาย การบูชาให้องค์พระหัสบดีไม่ให้วิปริต นะครับดวงชะตาเกิดเรามีตำแหน่งดาวพฤหัสบดีไม่เหมือนกัน แต่ที่เราคุยกันใน อี พี นี้คือดาวบนฟ้านะครับแต่ในดวงเรามันอาจจะวิปริตมีปัญหาอยู่ก็ได้นะ วิธีการก็คือ คุณจะต้องให้โอกาสสามเณร พระภิกษุหรือพราหมณ์หรือคนที่ตั้งใจเรียนหนังสือ ได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้ครับ ความรู้การศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่โลกนี้ขาดแคลนเสมอ โลกนี้จะไม่เคยมีวันอุดมสมบูรณ์ด้วยความรู้การศึกษา โลกนี้จะต้องขาดแคลนสิ่งนี้เสมอไม่งั้นไม่มีการค้นพบและพัฒนา เราต้องทำบุญการศึกษาครับ แต่เราต้องเลือกเราต้องใช้สติปัญญาคิดพิจารณาเอาให้ถึงคนที่ตั้งใจจริงๆนะครับ แล้ววิปริตตรงนี้จะบางลงหรือหายไป นะแต่โดยส่วนใหญ่ชาวราศีสิงห์ลีโอเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไป คำว่าพอดีคำว่าถูกต้อง คำว่าเหมาะกับเราสะดวกกับเราเป็นเรา มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ครับ เป็นเวลาประมาณหนึ่งปีที่เราแข็งมากเข้าใจตัวเองที่สุดแล้ว และเราก็มีความสุขกับตัวเองได้ในแบบของเรา นะครับก็ยินดีด้วยนะกับชาวราศีสิงห์เพราะ คุณเองเมื่อย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คุณก็เจอภาวะหาตัวเองไม่เจอมาตลอดเลยนะครับบัดนี้ได้เวลาตั้งต้นด้วยวิธีการที่ถูกต้องนะครับ ท้ายนี้อาจารย์มงกุฎก็อยากจะบอกพวกเราว่าการทำบุญให้ทาน นะ สำหรับคนทั่วๆไป มันคือจุดเริ่มต้นของความดีงามนะครับทำบุญการศึกษาทำบุญหนังสือตำราแต่ถ้าคุณรู้ตัวว่า เราอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านั้น ให้เราพัฒนามาสู่ขั้นที่สอง คือการรักษาศีลให้มั่นคงครับการรักษาศีลเป็นบุญที่ยากกว่าทานแต่มีผลมากกว่าเยอะมากเลยนะครับ และถ้าคุณมี ความต้องการชีวิตที่ดีสุดๆเลยคุณต้องมาศึกษากรรมฐานภาวนาครับอันนี้เป็นแนวทางดาวพฤหัสบดีที่จะหนุนช่วงนี้อย่างยิ่งด้วย ยิ่งได้รับมากขึ้นไปอีกนะครับการให้ทานอย่างเดียวนั้นสำหรับผู้ทำยากผู้เริ่มต้นนะถ้าคุณเป็นผู้ที่อยากได้เยอะๆจงนั่งลงหลับตาแล้วหายใจลึกๆครับท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับกับคอนเทนต์ใหม่ๆกับทีมสาระเนื้อหาที่จะนำมาเพิ่มเติมใน Channel นี้ครับอย่าลืมติดตามทุกท่านที่เข้ามา provide content ให้พวกเราดูนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ